วันนี้เรามาทำความรู้จักกับนกเลิฟเบิร์ดอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมนั่นก็คือนกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาลักษณะความสวยงามของสายพันธุ์นี้จะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ
นกเลิฟเบิร์ดสายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมกันมากอีกชนิดหนึ่งก็คือนกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา เป็นนกที่มีสีสันสวยงาม มีเสน่ห์ และที่สำคัญก็คือเป็นนกที่มีความฉลาด นกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาก่อนที่จะมีการนำนกมาพัฒนาสีสันในฟาร์มเพาะเลี้ยง นกในธรรมชาติจะมีลักษณะเป็นสีเขียว โดยจะอยู่รวมกันเป็นฝูง อาหารส่วนใหญ่จะเป็นเมล็ดพืชและผลเบอร์รี่ ถูกค้นพบบริเวณทะเลทรายนามิบทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกา ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศนามิเบีย และบางส่วนของประเทศแองโกลา กินบริเวณมาจนถึงทางตอนเหนือของประเทศแอฟริกาใต้ ลักษณะจะเป็นพื้นที่โล่งและแห้งแล้ง นกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา สีดั้งเดิมตามธรรมชาติ เราจะสังเกตได้จากใบหน้า สีจะเป็นสีแดงดอกกุหลาบ บริเวณท้ายทอยจะเป็นสีเขียว ปีกและหลังเป็นสีเขียว ส่วนบริเวณสะโพกจะเป็นสีน้ำเงิน สำหรับผู้ที่เริ่มเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ดมือใหม่ อาจจะสับสนระหว่างนกเลิฟเบิร์ดขอบตาและไม่ขอบตา จะมีจุดสำคัญในการสังเกตก็คือบริเวณรอบดวงตา นกเลิฟเบิร์ดขอบตาจะมีวงสีขาวรอบดวงตา ซึ่งจะมองเห็นได้ชัดเจน ส่วนบริเวณปากของนกเลิฟเบิร์ดขอบตาจะเป็นสีแดง บริเวณคางนกเลิฟเบิร์ดขอบตาจะเป็นสีส้มยาวลงไปถึงอก ส่วนบริเวณหัวหรือท้ายทอยนกเลิฟเบิร์ดขอบตาจะมีเขม่าสีเขียว บริเวณใบหน้านกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาจะมีสีแดงบริเวณหน้าเท่านั้น แต่สำหรับนกเลิฟเบิร์ดขอบตาจะมีเส้นตัดบริเวณดวงตา ตัดกันระหว่างส่วนใบหน้าและส่วนหัว หลังจากนั้นนกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตาก็มีการพัฒนากลายมาเป็นนกในกลุ่มสีฟ้า เมื่อเปรียบเทียบกับนกในกลุ่มสีฟ้าระหว่างนกเลิฟเบิร์ดขอบตาและนกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตา ลักษณะสำคัญในความแตกต่างยังคงดูเช่นเดิม โดยในส่วนคางยาวลงไปถึงหน้าอก นกเลิฟเบิร์ดในกลุ่มสีฟ้าจะมีสีขาวแทนสีส้มหรือสีแดง จุดตัดบริเวณใบหน้าก็ยังคงแตกต่างเหมือนกับนกเลิฟเบิร์ดในกลุ่มสีเขียว นกในกลุ่มสีฟ้ากับสีเขียวที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือบริเวณใบหน้าที่สีแตกต่างกัน เมื่อมีการนำนกในธรรมชาติมาเพาะเลี้ยงในฟาร์มก็เกิดนกสีสันต่างๆขึ้นมามากมาย จนทำให้นกเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตากลายเป็นนกที่มีสีสันโดดเด่นไม่แพ้กับนกเลิฟเบิร์ดขอบตาเลยทีเดียว มีการนำยีนด้อยของนกมาพัฒนาให้เป็นจุดเด่น สร้างให้เกิดสีสันที่หลากหลาย เช่นนกในภาพนะครับ ลักษณะตัวของเขาจะเป็นสีเหลืองสดและหัวสีแดง นักพัฒนานกเลิฟเบิร์ดก็ยังคงพัฒนานกเลิฟเบิร์ดอย่างต่อเนื่อง ในอนาคตเราจะได้พบเห็นกับนกเลิฟเบิร์ดสีใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีก สำหรับผู้ที่สนใจเริ่มเลี้ยงนกเลิฟเบิร์ด นกเลิฟเบิร์ดสายพันธุ์ไม่ขอบตา ก็เป็นนกเลิฟเบิร์ดชนิดหนึ่ง ที่ได้เริ่มเลี้ยงแล้วจะหลงรักกันเลยครับ
ในคลิปหน้าเราจะมีความรู้ดีๆอะไรมาแบ่งปันกันอีกรอติดตามกันเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ